สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 276 แล้วนะครับ เราเดินทาง 276 EP แล้วครับพี่ๆ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆนั้นเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากดูไหนเพิ่มเติม อยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับ รายการที่1เป็นองค์นี้เลยครับ เป็นองค์นี้เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับองค์นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อฉุย ไปสวยแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อฉุย สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อฉุย สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อฉุย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย <coughs> นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย สวยแบบนี้เลยครับเหรียญหลวงพ่อฉุย นี่ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่1เหรียญหลวงพ่อฉุยองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาท600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยครับองค์นี้ รายการที่1เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันลงยาครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันลงยาเลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันลงยา สวยๆแบบนี้ครับเหรียญหลวงพ่อกันลงยา นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันลงยา นี่ครับลงยาหน้ากากทองครับตรงนี้ เป็นลงยาหน้ากากทองเลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับเหรียญพ่อกันลงยาหน้ากากทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเหรียญพ่อกันลงยาหน้ากากทอง นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการที่2เหรียญพ่อกันลงยาหน้ากากทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยนะเป็นเหรียญพ่อกันลงยาหน้ากากทองครับองค์นี้ รายการที่2เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นพระมเหสวนสองหน้าครับตรงนี้ เป็นมเหสวนสองหน้าเนื้อชินเลยครับตรงนี้ เป็นมเหสวนสองหน้าเนื้อชินเลยนี่ครับ ครับมามเหสวนสองหน้าเนื้อชิน สวยๆแบบนี้ครับมเหสวนสองหน้าเนื้อชิน นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับเป็นมเหสวนสองหน้าเนื้อชิน สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยครับ รายการที่3พระมเหสวนสองหน้าเนื้อชินองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยนะครับเป็นมเหสวนสองหน้าเนื้อชินครับตรงนี้ รายการที่3เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นพระกิ่งซ้อนครับตรงนี้ เป็นพระกิ่งเลย นี่ครับพระกิ่งสวยแบบนี้เลยครับ เป็นพระกิ่งสวยแบบนี้เลย นี่ครับพระกิ่ง สวยๆแบบนี้เลยครับพระกิ่ง นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับพระกิ่ง ครับเป็นกิ่งชินบัญชรครับตรงนี้เป็นกิ่งชินบัญชรเลย นี่ครับ รายการที่4พระกิ่งองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทส่วนนี้เป็นพระกิ่งครับตรงนี้ รายการที่4เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาเลย นี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทา เป็นหลวงพ่อทารุ่น2ครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2เลย ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2สวยๆแบบนี้เลย ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2นี่ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่5เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทส่วนนี้เป็นเหรียญหล่อพระทารุ่น2ครับตรงนี้ รายการที่5เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเลย ครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหม นี่ครับสวยแบบนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อพรหม สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อพรหม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหม รายการที่6รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทส่วนเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับองค์นี้ รายการที่6เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นพระยอดธงนั่งแท่นครับองค์นี้ เป็นพระยอดธงนั่งแท่นเลย ครับเป็นพระยอดธงนั่งแท่น สวยๆนี่ครับพระยอดธงนั่งแท่น นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยพระยอดธงนั่งแท่น สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับพระยอดธงนั่งแท่น สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการที่7พระยอดธงนั่งแท่นตรงนี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทส่วนนี้เป็นพระยอดธงนั่งแท่นนะตรงนี้ รายการที่7เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นพระยอดธงครับตรงนี้ เป็นพระยอดธงเลย ครับพระยอดธง สวยๆแบบนี้ครับพระยอดธง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยพระยอดธง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยพระยอดธง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับพระยอดธง รายการที่8พระยอดธงองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทส่วนนี้เป็นพระยอดธงครับตรงนี้ รายการที่8เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่ 9 รายการที่ 9 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักทองเลยครับตรงนี้ นี่ครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักทอง สวยๆแบบนี้ครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักทอง นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ไปสวยแบบนี้นะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักทอง ครับไปสวยแบบนี้เลย ครับถ่ายเป็นอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 9 ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทส่วนนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมลงรักทองครับตรงนี้ รายการที่ 9 เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่ 10 รายการที่ 10 เป็นหลวงปู่ทวดเบตงครับตรงนี้ เป็นหลวงปู่ทวดเบตงฐานตัวเลขเลยครับตรงนี้ เป็นหลวงปู่ทวดเบตงฐานตัวเลขเลย ครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดเบตง นี่ครับสวยแบบนี้เลยหลวงปู่ทวดเบตง นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับหลวงปู่ทวดเบตง สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยครับหลวงปู่ทวดเบตง นี่ครับ ฐาน579เลยครับตรงนี้ฐานเลข579เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการที่ 10 รูปหล่อหลวงปู่ทวดเบตงองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยเป็นหลวงปู่ทวดเบตงครับตรงนี้รายการที่ 10 เลยนี่ครับ ต่อไป 11 จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบครับตรงนี้ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบเลย ครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบ สวยๆแบบนี้เลยครับปิดตาพระแก้วหลังแบบ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ปิดตาพระแก้วหลังแบบ สวยๆแบบนี้เลย รายการ 11 พระปิดตาพระแก้วหลังแบบองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยเลยเป็นพระปิดตาพระแก้วหลังแบบองค์นี้ รายการ 11 เลยนี่ครับ ต่อไป 12 จะเป็นพระปิดตาครับตรงนี้ เป็นพระปิดตาเก่าเลยครับตรงนี้ เป็นพระปิดตาเก่าเลย พระปิดตาเก่า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับปิดตาเก่า สวยๆแบบนี้เลยครับปิดตาเก่า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับพระปิดตาเก่า สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยครับปิดตาเก่า รายการ 12 พระปิดตาองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยงามเป็นพระปิดตาเก่าพวกนี้ รายการ 12 เลยนี่ครับ ต่อไป 13 จะเป็นเหรียญหล่อพระไปครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อพระไปวัดกำแพงเลยครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญหล่อพระไปวัดกำแพง สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อพระไปวัดกำแพง นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้ครับเหรียญหล่อพระไปวัดกำแพง ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการ13เหรียญหล่อพระไปวัดกำแพงองค์นี้ เอาไปในราคา เอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยเนี่ยเป็นเหรียญหล่อพระไปวัดกำแพงครับองค์นี้ รายการ13เลยนี่ครับ ต่อไป14 14จะเป็นกระดูกแกะครับตรงนี้ เป็นกระดูกแกะขุนแผนเลยครับตรงนี้ เป็นกระดูกแกะขุนแผน สวยๆแบบนี้ครับกระดูกแกะขุนแผน สวยแบบนี้เลยกระดูกแกะขุนแผน นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย กระดูกแกะขุนแผน ไปสวยแบบนี้เลย ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยกระดูกแกะขุนแผน ไปสวยแบบนี้เลยกระดูกแกะขุนแผน นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ14กระดูกแกะขุนแผนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยนี้ครับรายการ14ครับองค์นี้ กระดูกแกะขุนแผนเลยครับองค์นี้ ต่อไป15จะเป็นเหรียญหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดครับองค์นี้ เป็นเหรียญหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือเลยครับองค์นี้ นี่ครับเหรียญหล่อเตารีดวัดช้างให้หลวงปู่ทวด สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อเตารีดหลวงปู่ทวด สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหล่อเตารีดหลวงปู่ทวด หลังเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ15เหรียญหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้องค์นี้ เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับ รายการ15เลยนี่ครับ ต่อไป16 16จะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้ เป็นพระสมเด็จสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับพระสมเด็จ สวยๆแบบนี้เลยครับพระสมเด็จ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับพระสมเด็จ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับพระสมเด็จ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ16พระสมเด็จองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไป17 17จะเป็นกิ่งเขมรครับตรงนี้ เป็นพระกิ่งเขมรเลย นี่ครับพระกิ่งเขมร สวยๆแบบนี้ครับพระกิ่งเขมร สวยๆแบบนี้เลยพระกิ่งเขมร นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับพระกิ่งเขมร ข้างหลังแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยพระกิ่งเขมร นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับฐานเป็นงี้เลยครับ ฐานเป็นงี้เลย รายการ17พระกิ่งเขมรองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยนี้ครับพระกิ่งเขมรครับตรงนี้ รายการ17เลยนี่ครับ ต่อไป18 18จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเลย พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้ครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยม ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับ รายการ18พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยนะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมตรงนี้ รายการ18เลยนี่ครับ ต่อไป19 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้ออัปปาก้าเลยครับตรงนี้ นี่ครับหลวงพ่อพรหมเนื้ออัปปาก้า สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้ออัปปาก้า สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้ออัปปาก้า นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับวัดช่องแค สวยๆแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปปาก้า นี่ครับ รายการ19เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปปาก้าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้ออัปปาก้าครับตรงนี้ รายการ19เลยนี่ครับ ต่อไป20จะเป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้ เป็นในงั่งตาแดงสวยแบบนี้เลย จะเป็นในงั่งตาแดง สวยๆแบบนี้เลยครับเป็นในงั่งตาแดง สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเป็นงั่งตาแดง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้ครับเป็นงั่งตาแดง สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ฐานเป็นอย่างนี้เลยครับ ฐานเป็นอย่างนี้เลยนี่ครับ รายการ20งั่งตาแดงองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยนี้เป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้ รายการ20เลยนี่ครับ ก็จบแล้ว20รายการที่นำพี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับแอดมาสอบถามกันได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไร หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่าจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆไปเลยนะครับ ทุกรายการจัดส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจัดส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ